ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไหว้พระบูชาเทพองค์ไหน ถึงจะเสริมดวงชะตาสร้างวาสนาบารมีให้แก่ตนเอง มาฟังกันได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ควรมีพระปางถวายเนตร หรือพระประจำวันเกิด พระแก้วมรกต เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 พระแม่ลักษมี และพระโพธิสัตว์กวนอิมไว้กราบไหว้บูชา โดยพระปางถวายเนตรนั้นจะช่วยเสริมวันเกิดของท่านให้สง่า มีเดชมีสี เสริมราศีขับบารมีให้ส่งพรอำนวยสุข ลุกนั่งเดินนอนสำราญเกษมทุกอิริยาบถ ในขณะที่พระแก้วมรกตนั้น จะช่วยเสริมความสำเร็จทำให้ได้ตามที่ใจต้องการ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 จะช่วยเสริมการค้าเรียกลูกค้ามาให้ ทำให้มีชัยในการค้าขาย ส่วนพระแม่ลักษมีจะช่วยเสริมความร่ำรวย มั่งมีสีสุข มีทองมากมี มีเงินมากมาย ไร้ความหายนะ และสุดท้าย พระโพธิสัตว์กวนอิมจะช่วยเสริมความสุข ความเจริญ ความเฮงรุ่งเรืองมาให้ นอกจากนั้น ท่านยังควรมีรูปปั้นช้าง เสือ หรือรูปสิงห์ไว้ในครอบครอง บูชา โดยนำไปตั้งไว้ทางทิศเหนือ เพื่อเสริมดวง ให้มีเดช อำนาจ ชนะศัตรู หมู่มาร หรือหาครุฑมาห้อยคอ จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองขึ้น แล้วก็ควรสักการะบูชา ด้วยข้าวตอกดอกไม้ กุหลาบสีชมพูและสีส้ม และด้วยการทำความดีต่างๆ สำทับลงไปให้มากๆ ทำวันละหลายความดี จะทวีสุขเร็วขึ้นค่ะ